ใช่เราก็มาดู
ใช่เมื่อวานเย็นเข้ามาดูแล้ว
ตั้งสองรอบยังไม่เข้าเลย
ใช่
แม่ก็คิดอยู่ว่า ทรายเราก็มีของแบงค์
น้ำท่วม ไหน ใส่เอาไปอุดได้เลยครับใส่กระสอบไปอุดเลยแม่ไหน
วันหลังก่อนรอบนี้มัน
ใช่
ไม่ทันละ นู่นก้อยไปเก็บทางนู้นมาก่อนแม่ว่า
ไม่เดี๋ยวผมไปเก็บฝั่งนู้นผมไปเก็บเอง
เก็บเอายางก่อน
ไม่ค่อยเก็บฝั่ง เก็บมาทั้งถ้วยแหละมาเทออกแล้วก็แยกยางออก
น่าจะแบบนั้นดีกว่า
น้ำเข้าสวนดูน้ำเข้าสวน
ไปถ่ายในถ้วยยางมั่งสิ
เฮ้ย
น้ำท่วมอยู่
ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วนู่นฝนลงเม็ดแล้ว
ยังเก็บได้อยู่
เก็บได้ นี่เก็บไปโน่นนะ ตรงน้ำนั้นไอ้แถวถนนนี่ได้อยู่ เดี๋ยวแถวโน้นเดี๋ยวพี่ไปเก็บเอง
น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมสวนยางค่ะ
น้ำท่วม
นี่ค่ะ
โอ้ มีดสองมีดเองมีดเดียว มีด สองเขาเรียกว่าอะไรสองมีดใช่ไหม มีดสองครั้ง มาจะเอาสักหกมีด ขาย ไม่ถึงแล้วได้สองมีดพอ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ
ได้สองวันเก็บขายแล้ว
เก็บถ้วยยางกลัวถ้วยยางลอยหายไปกับน้ำค่ะ เก็บไว้ก่อน
ดูน้ำนอง น้ำท่วมสวนยาง ดู ท่วม ท่วมสวนยางครับ
เดินไปสุดแล้วก็เก็บลงมา พี่ต้องเดินไปสุดนู่นสุดแถวแล้วก็เก็บเดินลงไปนู่น เดินไปสุดแถว แล้วก็เก็บลงมานี่มันจะได้ไม่หนักไง เนี่ยเดี๋ยวทำได้เสร็จก็เอาไปนี้นะ